tom yumkung สูตร original สูตรดั้งเดิมนะครับต้มน้ำสต๊อกมันก่อนนะครับทำให้น้ำต้มมันมีรสมีชาติขึ้นนะครับตั้งน้ำต้มน้ำสต๊อกไว้รอเลยครับเตรียมผักก่อนนะครับเตรียมส่วนผสมต่างๆนะครับฟางก็จะ ใช้ดอกตุ้มๆแบบนี้นะครับหรือดอกใหญ่กว่านี้จะอร่อย กว่าดอกบานนะครับพอดีมันไม่มีดอกตุ้มนะครับก็เลย ไปซื้อได้แต่ดอกบานๆมาครับนี่ใช้ดอกตูมนะครับจะดีจะอร่อยกว่านะครับใช้ดอกตูมนะครับถ้าดอกใหญ่ก็ผ่าครึ่งอย่างนี้นะครับ tom yumkung ให้ลูกกินกัน เดี๋ยวเตรียมเครื่องกันต่อนะครับหลังจากฝนตกนะครับเดี๋ยวเตรียมเครื่องต้มยำนะครับ tom yumkung ครับวันนี้ นี่นะครับก็ได้เครื่องต้มยำนี่นะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่หอมด้วยครับ นี่นะครับก็จะได้ เครื่องต้มยำนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ หอมแดงของเราแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับเตรียมเครื่อง รากผักชีก็เอาไปใส่ต้มไปในน้ำสต๊อกได้นะครับ นี่ก็ผักชีนะครับแล้วก็อันนี้ก็ต้นหอมนะครับหอมต้นหอม แล้วก็ยี่หร่านะ เรามาเริ่มต้นแกะกุ้งกันดีกว่าครับผมวันนี้ผมใช้กุ้งกล้ามกรามนะครับนี่ก็ทำเป็นแบบ นี้นะครับ แกะอย่างนี้เลยครับ นะครับ เอาเริ่มกันได้เลยนะครับเอาก่อนอื่นก็เอา ใส่น้ำสต๊อกไก่ก่อนนะครับ ใส่เครื่องต้มยำเลยนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับแล้วก็ หอมแดงนะครับตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงนะครับเราจะต้ม น้ำต้มยำก่อนนะครับเรา ปรุงรสมันก่อนนะครับเราจะใส่กุ้งทีหลังนะครับเดี๋ยวปรุงรสก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่พริกเผานะครับน้ำพริกเผาก็ ฉั่วฮะเสงนะครับตาฉั่วฮะเสงนี่ครับจะ อร่อย นะครับ ผมเคยใช้แต่ยี่ห้อนี้นะครับ ใส่น้ำปลานะครับ ตามด้วยผงชูรสนะครับ แล้วก็มะนาวนะครับน้ำมะนาวนะครับ แล้วก็ใส่มะเขือเทศเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยเห็ดฟางเลยครับ เดี๋ยวรอเดือด อีกทีเราก็ใส่กุ้งนะครับ เดือดแล้วก็ใส่กุ้งเข้าไปเลยครับ แล้วก็ปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะครับก็กำลังอร่อยนะครับใส่กุ้ง นี่ก็กุ้ง1 กิโลนะครับ เสร็จแล้วก็สุดท้ายนะครับนมสดนะครับ เติมเข้าไปนะครับ ใส่นมคาร์เนชั่นนะครับ เติมนมสดคาร์เนชั่นนะครับผม ก็เคยใช้ยี่ห้อนี้นะครับยี่ห้ออื่นไม่รู้นะครับ นี่ก็ เป็นว่าเสร็จนะครับ นะครับ เติมความมันนะครับ สุดท้ายเราก็โรยพริกทอดนิดนึงนะครับแล้วก็ โรยใบผักสักหน่อยครับ เรียบร้อยนะครับพร้อมเสิร์ฟ นี่นะครับพร้อมเสิร์ฟครับแล้วก็เสิร์ฟเป็นหม้อไฟเลยครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ tom yumkung นะครับเสิร์ฟแบบหม้อไฟเลยครับนี่ครับใส่ถ่านด้วยอันนี้ครับสูตร original สูตรดั้งเดิมนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ครับหม่ำกุ้งเป็นตัวเลยครับมีกับแกล้มแล้วนะครับขาดอยู่อย่างเดียวนะครับ